สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หก วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับการเรียนในรายวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งเสริมและการประเมินค่าของการแสดงทัศนะนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะสำหรับคำถามนำนะคะ อยากสอบถามนักเรียนนะคะว่าปัจจัยใดบ้างที่มีอิทธิพลต่อการใช้ภาษาแสดงทัศนะของนักเรียน ในการแสดงความคิดเห็นโดยมีเหตุผลประกอบ นักเรียนมีปัจจัยใดบ้างคะ พอจะตอบคำถามนี้ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องของการแสดงทัศนะเบื้องต้นกันก่อนนะคะ สำหรับภาษาแสดงทัศนะ ทัศนะหมายถึงอะไร ทัศนะหมายถึงความคิดเห็นที่ประกอบด้วยเหตุผลนะคะ จากตัวอย่างนะคะ มีการสอบถามนักเรียนนะคะว่าเราควรมีการจัดกิจกรรมกีฬาสีหรือไม่นะคะ หากนักเรียนนะคะ ตอบว่าควรจัดหรือไม่ควรจัดในประเด็นใดก็ตามนะคะ หากนักเรียนไม่บอกว่าเป็นเพราะเหตุใดนะคะ นั่นแสดงว่าการแสดงทัศนะของเรายังไม่สมบูรณ์ เพราะอะไร เพราะการแสดงทัศนะนะคะ จะต้องมีการให้เหตุผลประกอบด้วยเสมอ ประเด็นต่อมานะคะ ทบทวนในประเด็นที่สองนะคะ โครงสร้างของการแสดงทัศนะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมีส่วนสำคัญนะคะ ทั้งหมดสามส่วนคือ หนึ่งเลยคือที่มา สองนะคะ คือข้อสนับสนุนและสามนะคะ คือข้อสรุปนั่นเองค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะ ทัศนะของบุคคลมีความแตกต่างกัน ความคิดเห็นของเรามีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ เราดูอย่างไรนะคะว่าปัจจัยใดบ้างนะคะ ที่ทำให้เกิดความแตกต่างนะคะ นั่นก็คือประเด็นแรกเลย คุณสมบัติตามธรรมชาติของมนุษย์นะคะ มนุษย์มีความแตกต่างกันนะคะ เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด อาจจะเป็นในเรื่องของไหวพริบ เชาวน์ปัญญา ปฏิภาณต่างๆ หรือความถนัดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะอาศัยการส่งเสริมและสนับสนุนจากสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ จึงจะสามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่ ในประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ คืออิทธิพลจากสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมในที่นี้อาจจะเกิดจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่ทำให้บุคคลมีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ สำหรับประเภทของทัศนะมีอะไรบ้างนะคะ เราจะสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมดสามประเภทนะคะ ประเภทแรกคือทัศนะเชิงข้อเท็จจริง ประเภทที่สองคือทัศนะเชิงคุณค่า และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่สามคือทัศนะเชิงนโยบาย ในหัวข้อต่อมานะคะ สำหรับปัจจัยนะคะ ที่ส่งเสริมการแสดงทัศนะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน ปัจจัยนะคะ อาจจะแบ่งได้เป็นทั้งหมดสองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือปัจจัยภายนอก และอีกหนึ่งประเภทคือปัจจัยภายในนั่นเองค่ะ ปัจจัยภายนอก ได้แก่อะไรบ้างนะคะ คือสิ่งที่เรานะคะเห็นข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อนะคะ ผู้รับสารนะคะ บรรยากาศแวดล้อมนะคะ เวลาสถานที่หรือแม้กระทั่งบุคคลอื่นๆนะคะ ปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองค่ะ ปัจจัยภายในได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็เกิดขึ้นจากตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการใช้ภาษาทั้งวจนภาษาและอวจนภาษาค่ะ รวมถึงความเชื่อมั่นในตนเอง รวมถึงความรู้ประสบการณ์ ทัศนคติ สติปัญญา และความพร้อมทางกายค่ะ ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ จากตัวอย่างในที่ประชุมแห่งหนึ่ง ขณะที่บุคคลผู้หนึ่งแสดงทัศนะของตน ปรากฏว่าเหตุการณ์แรกนะคะ บุคคลอื่นในที่ประชุมไม่สนใจ โดยพูดคุยกันหรือออกไปนอกห้องนะคะ เกิดผลอย่างไร เกิดผลที่เกิดจากปัจจัยภายนอกที่ไม่ส่งเสริมการแสดงทัศนะ จะเป็นผลอย่างไร ถ้าคนในที่ประชุมตั้งใจฟัง ก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้บุคคลนั้น แสดงทัศนะได้อย่างเต็มที่ นั่นแสดงว่าบุคคลที่อยู่ในที่ประชุมนะคะ ควรให้ความร่วมมือนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เหตุการณ์เดียวกันค่ะ แต่เรามามองในมุมของผู้ที่แสดงทัศนะบ้างนะคะ ถ้าผู้แสดงทัศนะขาดความสามารถในการใช้ภาษา สิ่งนี้เราจะเรียกว่าเป็นปัจจัยภายในที่เกิดจากตัวผู้แสดงทัศนะนั่นเอง ที่ไม่สามารถแสดงทัศนะให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งได้ จึงเกิดผลอย่างไรนะคะ ถ้าสมมุติผู้ที่แสดงทัศนะนะคะ มีสมรรถภาพในการใช้ภาษาที่สูง ก็จะสามารถแสดงทัศนะให้น่าฟังและน่าเชื่อถือได้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ การประเมินค่าทัศนะควรเป็นอย่างไรนะคะสำคัญเลยคือการประเมินค่าของทัศนะบุคคลใดก็ตามค่ะ เราไม่ควรยึดตัวบุคคลเป็นสำคัญ เหตุเพราะอะไร แม้ผู้เป็นเจ้าของทัศนะจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือมีชื่อเสียงเพียงใดนะคะ มนุษย์เราสามารถเสนอสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปในทุกโอกาสนะคะ ไม่สามารถเสนอสิ่งที่ถูกต้องไปในทุกโอกาส ดังนั้นเราจะต้องมีหลักการดูอย่างไรนะคะ ในการประเมินค่าของทัศนะนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่าประโยชน์และลักษณะนะคะ จะต้องสร้างสรรค์ในที่นี้หมายความว่าอย่างไร แนวทางในการประเมินค่าทัศนะของเราจะต้องเกิดประโยชน์และมีคุณค่าในทางสร้างสรรค์ที่สำคัญเลยนะคะ ประโยชน์ในที่นี้ก็คือเป็นทั้งประโยชน์ส่วนน้อยหรือประโยชน์ส่วนใหญ่เราต้องวิเคราะห์ให้ดี และที่สำคัญหากประโยชน์เฉพาะตนเป็นโทษแก่คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแสดงทัศนะที่ไม่มีคุณค่า หรือเป็นทัศนะที่ไม่พึงประสงค์ ดังนั้นนะคะ การประเมินค่าทัศนะของเราจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ และที่สำคัญทัศนะในทางสร้างสรรค์นะคะ ก็จะหมายถึงการเสนอแนะสิ่งที่ก่อให้เกิดสิ่งใหม่ อาจนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เป็นการทำรงสิ่งที่ดีงามของสังคมให้คงอยู่นั่นเอง สำหรับประเด็นต่อมานะคะ แนวทางในการประเมินค่าทัศนะประเด็นที่สองนะคะ เราจะต้องมีความน่าเชื่อถือและความสมเหตุสมผล ในที่นี้หมายความว่าอย่างไร ข้อสนับสนุนทัศนะจะต้องมีน้ำหนักพอที่จะทำให้ข้อสรุปนะคะน่าเชื่อถือมีค่าควรแก่การยอมรับกรณีที่หนึ่งนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะการใช้เหตุผลด้วยวิธีนิรนัยเราจะต้องดูยังไงควรประเมินอย่างไรนะคะหลักการง่ายๆเลยคือหลักการที่นำมานะคะจะเป็นเหตุผลหรือข้อสรุปก็ตามมีค่าควรแก่การยอมรับหรือไม่เรายอมรับได้ไหมกับสิ่งที่เขาเสนอหรือเขาแสดงทัศนะสิ่งนั้นมากรณีเฉพาะนะคะที่ประกอบเป็นข้อสนับสนุนนั้นถูกต้องตามความเป็นจริงหรือไม่นะคะวิธีการอนุมานนะคะถูกต้องสมเหตุสมผลหรือไม่เนื่องจากอะไรนะคะผู้รับสารก็ต้องเข้าใจและยอมรับได้ดังนั้นการใช้เหตุผลด้วยวิธีนิรนัยจะต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้แหละค่ะกรณีที่สองนะคะการใช้เหตุผลด้วยวิธีอุปนัยเราจะต้องประเมินประเมินยังไงได้บ้างนะคะกรณีตัวอย่างที่เรานำมาอ้างก็ต้องเพียงพอนะคะและที่สำคัญนะคะกรณีตัวอย่างนั้นก็ต้องเป็นตัวแทนของกรณีทั้งหมดได้นะคะและอีกประเด็นที่สำคัญเลยนะคะสำหรับการใช้เหตุผลด้วยวิธีอุปนัยคือตัวอย่างเหล่านั้นต้องถูกต้องตามความเป็นจริง กรณีที่สามแนวทางในการประเมินค่าทัศนะนะคะกรณีที่สามคือการอ้างผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะในการที่เราจะแสดงหรือการประเมินค่าทัศนะของเราต้องประเมินว่าอ้างได้ถูกต้องหรือไม่ไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงและที่สำคัญนะคะคืออ้างได้เพียงพอควรค่าแก่กรณีที่เราจะแสดงทัศนะหรือประเมินค่าทัศนะสิ่งนั้นหรือไม่กรณีที่สี่นะคะเป็นการใช้แนวเทียบแนวเทียบมีความสำคัญอย่างไรต่อแนวทางในการประเมินค่าทัศนะแนวเทียบในที่นี้สิ่งที่เราควรพิจารณาคือกรณีที่นำมาใช้เทียบนะคะว่ามีลักษณะที่สอดคล้องต้องกันหรือไม่กับสิ่งที่เรากำลังประเมินค่าในสิ่งสิ่งนั้นและในกรณีที่ห้าการใช้เหตุผลที่สัมพันธ์กันสัมพันธ์ในที่นี้เกี่ยวเนื่องกันอย่างไรเหตุผลที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสาเหตุและผลลัพธ์จะต้องพิจารณาว่าเป็นจริงและเป็นไปได้เพียงไรมีอิทธิพลจากสาเหตุอื่นๆหรือไม่นะคะที่จะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนไปได้หรือไม่แนวทางในการประเมินค่าทัศนะนะคะในประเด็นต่อมาคือความเหมาะสมกับผู้รับสารและกาลเทศะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะอะไรการนำเสนอแก่บุคคลหรือที่ประชุมชนในโอกาสหรือสถานที่ต่างๆเราจะต้องพิจารณาในสามองค์ประกอบที่สำคัญนะคะคือเหมาะและควรแก่ประชุมชนหรือไม่เหมาะกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลมากน้อยหรือไม่เพียงใดนำเสนอข้อมูลถูกต้องตามกาลเทศะหรือไม่และสำคัญเลยนะคะคือทัศนะนั้นจะต้องมีความเหมาะสมนะคะแก่สมรรถภาพการรับสารของผู้รับสารหรือไม่ดังนั้นนะคะความเหมาะสมของผู้รับสารนะคะและกาลเทศะจึงเป็นเรื่องสำคัญเราต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะว่าผู้รับสารของเรานะคะเหมาะกับการที่จะรับสารข้อมูลเหล่านั้นหรือไม่เพียงใดนั่นเองค่ะแนวทางนะคะในการประเมินค่าทัศนะหลักสำคัญอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของการใช้ภาษาเพราะอะไร เพราะภาษานะคะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดสำหรับการนำเสนอทรรศนะ หรือการแสดงความคิดเห็นที่มีเหตุผลประกอบนั่นเอง ภาษาสำคัญแล้วเราจะใช้อย่างไร ภาษาเป็นเครื่องมือที่สำคัญต้องมีความแจ่มแจ้งชัดเจน สื่อความให้ชัดเจนนะคะ มีความเหมาะสมแก่ระดับการสื่อสาร เราต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าผู้รับสารของเราต้องรับสารหรือรับข้อมูลนะคะ โดยใช้ภาษาระดับใด การประเมินทรรศนะนะคะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ดังนั้นเราจะด่วนสรุปไม่ได้นะคะ เราต้องให้เวลาในการที่เราจะประเมินค่าทรรศนะสิ่งนั้นๆค่ะ โดยที่ข้อมูลนะคะ ก็ต้องอาศัยทั้งเวลาทั้งข้อมูลนะคะ หลายๆด้านประกอบกันนั่นเอง มาในส่วนสุดท้ายของการเรียนรู้ในวันนี้แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้คุณครูมีหนึ่งข้อนะคะ อยากให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลนะคะ ให้นักเรียนดูวีดิทัศน์ที่มีการสัมภาษณ์บุคคลต่างๆ ที่มีการแสดงทรรศนะ เช่น การดูแลรักษาสุขภาพ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การแต่งกายของวัยรุ่น การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน จากนั้นให้นักเรียนสังเคราะห์และประเมินค่าทรรศนะ และเขียนเป็นบทความหนึ่งบทความ โดยเขียนคำตอบลงกระดาษ เอ สี่ นะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูต้องขอลานักเรียนไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน